มาได้อค่ะพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินกินข้าวค่ะบัดนี้ บางบางอันบางแรงเออบางบางเที่ยงเนาะพากันกินนั่นค่ะข้าวใบายบวก ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้น้ำธิดาพรค่ะ เฮ็ดเอง ผักมีผักแป้นค่ะ นี่อันนี้ดำผักแป้นแล้วก็ อันนี้ผักอันเฮ็ดอันนี้ผักกินกับ อันนี้ก็ฮะ ผักนอก อันนี้ ต้น ผักสังกินกับซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อ้าว โอ้ยมาเสียงดัง <laughs> เป็นไงก็สร้างหัวมันเถอะเว้ย เอาไปก่อน สากผสมประกอบเดี๋ยวเด้อ เอาสากไหม ไม่ต้องสากนี่ค่ะพี่น้อง ควงสากว่าเปลี่ยนดอก ข้าวครอบครัวเฮาย่างมานี่แม่ วันนี้ธิดาพรสิซุปอันหน่อไม้ใส่ข้าวคั่วพร้อมค่ะซุปใส่ข้าวคั่วคือจ้างทางสกลนครไปเฮ็ดกินแต่ว่าก็แซ่บแซ่บพี่น้องซุปใส่ข้าวคั่วใส่น้ำมันพอ ซุปต้องใส่ปลาแดกนำค่ะมันจังสิแซ่บ ข้าวคั่ว อันนี้ใส่อันนี้น้ำตาล อันนี้ข้าวคั่วค่ะ ใส่ซีไรเติบมัก ใส่พอเสียบๆนะคะพี่น้องก็ได้ใส่หลายดอก เอามาเอามาไกลๆนั่นพี่น้องมือไก่มือในโคกค่ะพี่น้องมือในโคก อืม มาให้ใส่ผักหอมเดี๋ยวใส่ผักหอมก่อน เตรียมตัวซีมค่ะ แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้ว เบิ่งซุปหน่อไม้ แนวกินเลี้ยงค่ะมันนี่ เสียงขวดโคกแต่แซ่บแต่แซ่บ <coughs> โอ้หอมข้าวคั่วพี่น้องมา หอมหัวแดง ปะไปกินน้ำกันค่ะพี่น้อง ไปหอม